พี่น้องคะที่นี่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะเนาะมื้อนี้อ่าคุณพ่อเพิ่นก็เอ่อแก้บนหัวหมูค่ะสองหัวหลังจากที่เพิ่นมีโชคมีลาภนะคะเนาะงวดมื้อนึงค่ะเพิ่นบนไว้ตามที่เพิ่นขอขอไว้ค่ะเพิ่นได้ตามที่เพิ่นขอเพิ่นก็เอาหัวหมูมาถวายค่ะพี่น้องคะอยู่โน่นนี่มือนะคะเด้อเดี๋ยวงวดนี้สิพาพี่น้องไปตามต่อค่ะ ไปเด้อค่ะ เพิ่นเลี้ยงเจ้าที่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นบนเจ้าที่เจ้าทางไว้อยู่โน่นอีหมื่น เพิ่นได้ตามที่เพิ่นขอ
นี่แหละพี่น้องครับศาลปู่ตาโนนอีหมื่นครับพี่น้องครับ หลังจากคุณพ่อเพิ่นบนไว้
มาคู่มาแน่มาคู่
เพิ่นได้ดัง
มาพูดนะแม่
ดังจุดหมายครับพี่น้องครับก็สิได้ได้หัวหมูสองหัว มาแก้บนครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอานี่ออกพ่อเดี๋ยวเอานี่ออก
ครับพี่น้องกำลังเริ่ม พิธีครับพี่น้อง
เตรียมข้าวของเนาะ
อืมเรียกว่าคงเส้นไหว้
อืม ไว้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ในตาใดสามตัวตรงๆ ที่มาเฮ็ดได้ไหมเนาะ
แม่น มาสร้างบ้านใหม่ๆเลยล่ะ เปลี่ยนให้ใหม่เบิดทุกอย่างเลย
สร้างบ้าน เปลี่ยนให้ไหมถ้าเขาสามตัวตรงๆครับพี่น้องครับ
อืม
วันหนึ่งพออินแล้วก็ก็บนไว้ในในนิดนึงเนาะ
อืมได้นิดนึงตามที่เพิ่นขอ
ก็เลย ตามที่ขอ ก็เลยในหัวหมูสองหัว
อืม
มาบนเก็บบน
แม่น
ศาล ปู่โนนอีหมื่นครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ
ถวายเพิ่นเนาะ
เออ
อืมงวดนี้ก็มาตามต่อนะคุณพ่อเนาะ
เออ งวดนี้มาตามต่อ
เออ
เอาต่ออีก
อืม
อันนี้จังสิได้สร้างหอสร้างห้องให้เพิ่น
จ้ะ
อืม
ให้ก็คืองวดหนึ่ง
ตามตัวให้ถึงวันนี้เนาะ อืมคุณยายก็
ครับพี่น้องครับ
เพิ่งอ่ะ ถือลงไปอยู่ไกล
นั่งมันนี่บ่แม่
งาน
คือว่านั่งในเก้าอี้ในนี่แหมในหินนี่แหม
ครับพี่น้องครับตอนนี้ กำลังจุดธูป
นี่
เพื่อ เอิ้นดวงวิญญาณเอิ้น
เออ
อืมถือลงไปคือจังไหน
เจ้าปู่เพิ่นมาให้รับรู้ครับพี่น้องครับ
นั่งดูลงไปเลยไงท้องพังงาง
ถือลงไปงานท้องก็คือจังไหน
พี่นาดอยู่ข้างหลังเจ้าอยู่ดอก
อืม คือเอาแค่เอามา เอาเจ้าตัวเงี้ยเถอะตัว ว่าไปกระเบ้อคงสิทั้ง
มันลมบ่
ผู้ข้างคลองผู้ ผู้เขียนพรทางออกมันก็แป้งเลย แล้วเขาแล้วงานมาจ้างคนแข็งแรงเขาค้างให้
ตีจ้างหนังเนาะ
อย่าปากอย่าปากเว้ย อย่าปาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เริ่มทำพิธีแล้วครับพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยาวานิพานัง
คือก็วันที่หนึ่งของเราเว้ย
บ่ต้องถือรางวัลที่หนึ่งสามตัวก็พอ
สามิ ธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสานังกัสสามิ
สามตัวก็ได้แล้ว
ร้อยหนึ่งก็เลยจ้ะ
สังฆังชีวิตังยาวานิพานังสานังกัสสามิสัก
เงียบเงียบ
มันยังไง
เคกาเมจิรุเปกิริสิระเตจันตุเควิมาเนติเประเตจักขาเมตุวานาคาเมเกหาวัตุเกเตภูมาจายันตุเทวะตวะ
กุยซื้อก็ เพื่อเพิ่นเฮ็ดสวยงามโอ้กูเจ็บหลังมึงให้กูลงไงเขาเว้ย เดี๋ยวไปยัง
ละ
ลงไปงานข้างใต้
ยะขะกัน
โอ้เงียบๆ
นี่นี่
ตุกานาคา
นะครับเว้ย
แม่นั่งนี่
สันติกันตาวันดิเกยังมุนิสนังสา
เนี่ย
เงียบ
โทเมสุนันตุธรรมสวนะโกอายมนันตาธรรมสวนะโก
แม่ โอ้ย นั่งนี่ แม่
อายมนันตาธรรมสวนะโกอาย
นั่งนี่ นั่งบ่ได้ร้องมันกระจุก
อาวิเจนัน มันตาสาริธาตุรุมันโตติเกตานจะให้เจ้านาคุณไม่นาตัวนี้ผู้
อืม
รักษา
นั่งข้างต่ำบรรหันนั่นแม่
อันนี้คือผู้ขานี่ ได้
ไปยากเว้ย
นั่งนี่ล่ะเจ้า
บะ
มา
เอ้ย
โศกเรา
เอาสิถอยไว้ยังไงอีกเจ็บด่ะ
ได้บะหัวหมูสองหัวได้เอามาเหลืองมาเกลืออยู่ที่จะทานจะให้เจ้านาคุณไม่นางตัวนี้ผู้รักษาหายมาห้องอะไรบัดนี้
อู้นะ
มี ขันหาขันแปดหมากที่คำยาที่ขอผู้วันที่รอยเรา
ป่วยแบบใดเราเว้ยเจ็บหมดกระจากไปไป นั่ง ก็เจ็บดีบัดนี้เดี๋ยวนั่งไงเจ็บ
นี่เรามาใหายน้ำ ได้มาเลี้ยงมาเกลือได้บัดได้มา บะบุญเลยได้โชคได้ลาภ เล็กน้อยก็
งวดหน้าก็ให้ได้สามตัวได้เนาะ
เอาได้บัดนี้ อืม
แล้วงวดหน้าคันได้สามตัว
หมดที่มาให้ได้ดังให้ได้สามตู้ได้
คันได้สามตัวสิจ้างหนังมาให้เบิ่ง
เออเออบะบุญไว้
เอ
เออ ให้มาหาห้องเอาได้บัดนี้ ได้เลี้ยงหัวหมู สองหัวหมากที่คำยาที่ก่อผู้วันที่ลอย
อย่างหนังมาให้เบิ่งมื้อนี้สิบ่ตายแป้นเบิดบ่
พุ่นดิ
ได้บัดนี้ขันหาขันแปดได้มา
เบิ่งข้างพุ่น
ได้เลยมาหับมาห้องเอาได้บัดนี้เดี๋ยวที่จะทานจะให้เจ้าหน้าคุณแม่ตัวนี้ผู้ปกรักษาให้หน้าท้าโทก็เด่น
ตัวนี้ แป้น
ลูกหลานก็ได้มาต้ม
ผู้ละพันก็เฉลี่ยกันติเนาะผู้ละพันผู้ละพันผู้ละพัน
ถึงตอมกันได้เนี่ยจะได้มาขอโศกขอลาภนั่นได้เลี้ยง
มา
มันถือ
ต่อจะขอ
อืมสามตัวเนาะ
หมดที่มาวันที่หนึ่งนี่ได้
เอาเอาที่ไหนเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ครับ
อืม สามตัวตรงไหน
อยากเบิ่งหนัง
ให้เขาซาเขาดื้อเนี่ยให้เขาได้ดื้อได้ปรากฏให้
สามตัวโตดก็บ่ได้ได้ต้องเอาสามตัวตรง
อืม
เงื่อนข้าวน้องแก้วได้ลังทังเทมาได้ให้เขานำเอาเงินเอา
ได้หน่อยก็บ่ได้เบิ่งได้หนังเนาะ
แม่น
ทองมาให้จะได้สร้างน้ำ ทำบุญสิบะบุญ
บอกสามตู้ตรงที่เฮียงที่ได้เบิ่ง
ลูกหลานสิบะ เอาหนังมาใส่
แม่น
มาจูมากินได้บ่เนี่ย มาหาห้องเอา เดี๋ยวมาเหลืองมาเกลือได้บ่เนี่ยเอาจุดถูกบ่ล่ะ
เออกูเป็นกันเดี๋ยวกูจังอยากไปลงนาง
จุดติพ่อ
จุดธูปเสียงได้
แก่
จุด
ครับพี่น้องครับจะได้
จูดคนจูดคนหน่อยไว้
จุดธูปเสียงทายนะครับพี่น้องครับ
อืม จุดธูปเสี่ยงทายค่ะพี่น้อง นาทีระทึกมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าเขาบอกเคย
โอ้สูคนหลาบนั่นเนาะ
อืมขอสู่ขอลา
เลขถ่ายสามตัวของรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งนี่ได้บัดนี้
หนึ่งธันวา สนับสนุนรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐซาได้ลือเนาะให้เบิดหนี้เบิดสิน
อืมให้เขาตาเขาลือนะ
นู่นนี่มือเนาะสิได้แป้น
เออ ที่นี่บ่ได้ใส่เอาไปไว้ก่อนนี่สิได้ โอ้ตัว
มันก็ฮ้อนจ้ะ
ตัวแรกโผล่ออกมาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
หนึ่ง
น่าจะเป็นหนึ่งครับพี่น้องครับ
ให้จูดอยู่บันได
อันนี้แม่แต่หัวหมูนั้น
ยังบ่เห็นดอกมันแสงตะเวนทับ
หนึ่งโผล่ออกมาครับพี่น้องครับ
เลขอิหยังวะ
หนึ่งหนึ่งอย่างยาวเลยครับพี่น้องครับ
เมื่อคืนนี่แหม
หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เออเจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะ
อืม
หนึ่งศูนย์เจ็ดอันเก่าเอง ออกมาถึก
คุณพ่อฝันดีแน่บ่คืนเมื่อคืน
ต้ม
โอ้ยพันดีพันดี <coughs>
มาแท้แน่นอนเนาะงวดนี้เนาะ
ว่าจะเอา
เมื่อคืนนี่พัน
คักๆแล้วงวดนี้เอา เจ๋งๆเลยล่ะ
อืมคุณพ่อว่าเอาเก่งๆเลยครับพี่น้องครับ
เออ
ของยายมาหึงนอน
เก่า
นี่ตัวสองเขามาแล้ว
หนึ่งหนึ่งครับพี่น้องครับ ตัวที่สองเป็นเลขหนึ่ง
ชัดแจ๋วเลยเนาะ
สูงยาวอาดลาดเลยพี่น้อง
อืม
อืม เลขหนึ่งงามจนว่า
หนึ่งเด็กงานจด
นี่น่ะครับ
มันซื้อเก่าๆเว้ย
ไม่ยาย
หนึ่งหนึ่ง
อุ้ยพันหลงเมื่อคืนนี่พันแล้วก็หลง
ยาย
ฝันก็ได้ยายก็ได้สามตัวหน้าลอตเตอรี่นะครับหวยรัฐบาลไทย
อืม
เออ
หนึ่งใบครับพี่น้องครับ
ศูนย์มาแล้ว
หกบ่พอ
ศูนย์หรือหก
หกนะ
เดี๋ยวก่อน
หนึ่งหกหาม
ออกแล้ว
หนึ่งหนึ่งห้า
มันออกไปแล้วงวดที่แรกนอกก้อนพุ่นแหม่
หนึ่งหนึ่งห้าครับพี่น้องครับ
มันออกหาหนึ่งตัว
ก็ออกหาหนึ่งอะตี
อืม
มันมากลับตัวนี้
วันนี้
ห้า
ห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
โอ้ยเพิ่นอยากเบิ่ง
งามจนว่า
ครับพี่น้องครับ
งามแห้งงามแห้ง
ออกมาแล้วสามตัวครับพี่น้องครับหนึ่งหนึ่งห้า ครับพี่น้องครับที่ศาล
อ้าวนู่นนี่มือสิอันดังก็ดังมานี่ล่ะ
ที่ศาลปู่ตา โนนอีหมื่นครับพี่น้องครับหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
ถูกเสียงไทายนะครับพี่น้อง
บ่มีฟ้าบ่เนาะ
งามที่ว่าเนี่ยเออ แม่ซื้อลอตเตอรี่เลย
หาเนาะค่ะเนาะหนึ่งหนึ่งห้าค่ะพี่น้องคะโอ้เลขงามคักเลยค่ะ งวดนี้ อืม
อันนี้คุณพ่อมักบ่เลขนี่
โอ้ยมากมาก
งาม
มักเลย
มากมาก
อยู่เบิ่งน้ำ
อืมงามเลย
อืม
เบิ่งแหน่
คิดไว้ดังดังตั้งใจบ่เลขตัวนี้
เออก็ว่า ดังความตั้งใจ จังสิได้เอาหูหมูมาเลี้ยงมื้อนี้ก็ ก็ว่าฝันดีแล้ว
อืมหนึ่งหนึ่งห้านี่มักเนาะ
อืม
มากครับมากมาก
อืม
ให้มันเป็นไรเธอเดี๋ยวหน่วยมือดังเด้อบัดนี้เด้อ
แล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
กลับกันนั่นน่ะล่ะกลับมาในนั้นเนาะ
อืมครับกลับไปกลับมาครับ
เลขเบิ้ลเนาะ
เลขบ่หลายตัวนะครับพี่น้องครับ
แม่น
ไปมาหลายหม้องแล้วครับพี่น้องครับมีแต่เบิ้ล งวดนี้น่าสิออกเบิ้ลนี่ก็ ครับพี่น้องครับ
ซื้อก็ไม่อยากได้ล่ะซื้อสิบเอ็ดน้ำซื้อสิบห้าหาหนึ่งหนึ่งหา
อยู่ในคุณยายมากบ่คะเลขธูป
มากมาก
มัก
ชอบเนาะ
เอานะครับพี่น้องครับ ชัดชัดเจนเลยพี่น้อง ลุ้นไปด้วยกันหวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ
มีบ่เลขในหัวหมู
จังได้บ่ฮู้
หนึ่งหนึ่งห้าครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้องเอ้ย
บ่เห็น แต่เนาะเขาก็มันก็จะปาดไว้
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับมาเบิ่งครับมาติดตามครับมากดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ
สิได้มีเงินมีทองเที่ยวปีใหม่เนาะ
ครับหนึ่งหนึ่งห้าครับพี่น้องครับ
อืม งามงามเลขสวยคักเลย
งามแฮงครับพี่น้องพอ
เลขบ่หลายโตซ้ำ
พอเห็นว่าบนไว้ว่าตัดสามตัวตรงๆเนาะปู่ตาอิมโนนิเมินนี่
งวดหน้า จ้างหนัง
จะจ้างหนังมาให้ฉายให้เบิ่งครับพี่น้องครับ
อืม
อ่าขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ